อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เลสเตอร์ขึ้นแท่นแชมเปี้ยนชิพ เจมี่ วาร์ดี้ซัดจุดโทษดับบริสตอลซิตี้ 1-0 เลสเตอร์ซิตี้เปิดคิงพาวเวอร์สเตเดียมเฉือนบริสตอลซิตี้ 1-0 พร้อมขึ้นนำจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้สำเร็จ เกมครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ 0-0 แต่รูปเกมเป็นทีมเลสเตอร์ในฐานะเจ้าถิ่นที่ทำได้ดีกว่า เช่นเดียวกับครึ่งหลัง มีโอกาสลุ้นจากอิสซาฮากูฟาตาวูแข้งใหม่ และเคนแนนเดลเบดี้ฮอล จนกระทั่งผ่านไปครบชั่วโมง วิเฟนเอดิดี้เรียกจุดโทษจากจังหวะโดนคายเนสมิธทำฟาวล์ ก่อนวาร์ดี้สังหารไม่พลาด เป็นลูกที่ 3 แล้วในฤดูกาลนี้ และเป็นประตูชัยพาเลสเตอร์คว้าชัยชนะได้ในที่สุด ชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้เลสเตอร์ของเอนโซมาเลสกาสะสมไปแล้ว 21 คะแนนจาก 8 นัดแรก เทียบเท่าอิปสวิชแต่ยังนำด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ขณะที่ไบรตันจ่าฝูงก่อนแข่งสุดสัปดาห์นี้ทำได้เพียงออกไปเสมอรอตเธอร์แฮม 1-1 โทมัสแฟรงก์กุนซือเบรนท์ฟอร์ดยอมรับว่าทีมของตนเล่นได้ย่ำแย่จนเหมือนไม่ใช่ตัวเองเลย หลังแพ้คาบ้านต่อเอเวอร์ตัน 1-3 5 เกมแรกของฤดูกาลเราทำได้ดีมาก หวังว่ามันจะเป็นเพียงเกมเดียวนะที่เล่นได้ไม่ดี เราต้องหาทางกลับมาและบินสูงให้ได้ในเกมถัดไป เอเวอร์ตันสมควรได้รับชัยชนะ 2 สิ่งสำคัญเลยก็คือ ลูกตั้งเตะและสิ่งพื้นฐานทั้งหลาย เราเสียบอลในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน และนั่นทำให้เราต้องถอยหลัง เราทำงานได้ดีในการอยู่ในเกมและตีเสมอได้ เราโชว์ฟอร์มที่แย่ มันไม่เหมือนกับเป็นเราเลย เราจำเป็นต้องออกมาด้วยความคิดและประสิทธิภาพที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในเกมถัดไปของเรา บุคโยซาก้าตัวรุกของอาร์เซนอลสุดยินดีที่มาร์ตินโอเดการ์ด กองกลางเพื่อนร่วมทีมตกลงต่อสัญญาใหม่กับสโมสร กัปตันทีมไอ้ปืนใหญ่เป็นกำลังสำคัญของทีม นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในเอมิเรตส์สเตเดียม เมื่อครั้งยืมตัวเมื่อตลาดหน้าหนาวปี 2021 กระทั่งทีมซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดนักเตะตกลงขยายสัญญาใหม่กับสโมสร ไปจนถึงปี 2028 เมื่อถูกถามถึงการต่อสัญญาของโอเดการ์ด ซาก้ากล่าวว่า เขามีความสำคัญอย่างมาก ไม่ใช่แค่ในฐานะนักเตะ แต่ในฐานะผู้นำทีมด้วย เขานำทีมในแนวทางที่แตกต่างออกไป แต่ผมชอบและเคารพมัน เราทุกคนรู้ว่าเขามีศักยภาพที่น่าเหลือเชื่อ สร้างสรรค์โอกาสทำประตูและทำประตูได้ และจะเป็นกัปตันทีมที่เราทุกคนรัก ผมไม่ติดนะที่จะต้องอยู่กับเขาต่อไป ผมแฮปปี้กับเขา และเขาคู่ควรที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่ กามซูเนสอดีตแข้งคนดังมองว่าอาร์เซนอล เสียเงินก้อนโตโดยเปล่าประโยชน์กับค่าตัวของไคฮาเวิร์ดที่ซื้อมาจากเชลซี ปืนใหญ่ยอมจ่าย 65 ล้านปอนด์แลกกับไคฮาเวิร์ดแต่ผลงานกลับน่าผิดหวัง โดยตลอด 7 เกมที่ลงเล่นในซีซั่นนี้ร่วม 500 นาทีในสนาม นอกจากพังประตูไม่ได้แล้วยังไม่มีแอสซิสต์อีกต่างหาก ซึ่งซูเนสมองว่าอาร์เซนอลจ่ายเงินแพงไปเมื่อเทียบกับผลงาน ไม่ใช่ว่าการจ่ายไปทั้งหมดของอาร์เซนอลจะสมเหตุสมผลสำหรับผม พวกเขาใช้จ่าย 65 ล้านปอนด์ไปกับไคฮาเวิร์ด แน่นอนคุณไม่ควรใช้เงินขนาดนั้น เมื่อมองจากผลงานตลอด 3 ฤดูกาลของเขาที่เชลซี พวกเขาคาดหวังอย่างสูงว่าอาร์เตต้าจะสามารถได้อะไรที่แตกต่างจากเขา มากกว่าที่แฟรงค์แลมพาร์ดและโทมัสทูเคิลหรือกลัมพอตเตอร์ได้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันมิเกล เราอยู่ในโลกที่สถิติกลายเป็นสิ่งที่คนนิยมสำหรับเกมนี้ แต่ในอดีตมีเพียง 2 สถิติเท่านั้นที่ตัดสินคือขาวและดำ สำหรับผู้รักษาประตูคุณลงเล่นกี่เกม คลีนชีตกี่ครั้ง และสำหรับกองหน้าลงเล่นกี่เกมและทำได้กี่ประตู ฮาเวิร์ดทำ 19 ประตูในพรีเมียร์ลีกตลอด 3 ฤดูกาล โปรดสรุปผลงานด้วยตัวท่านเองกันแล้วกัน